มต้นนะ เพราะว่าเราดูค้างไว้ไง แม่นค่ะ เพราะจินรู้จักช่องหลักแต่เขาเอาช่องรองออกมา ใช่แต่ถ้าเกิดแบบว่าเรารู้จักกันไงเออเออจินนะอันนี้ช่องรองจินนะเรารู้ไงแต่เราก็จะไปช่องจินได้ไงก็จะไปช่องจริงของจินนะช่องหลักไงแต่บางคนเราไม่รู้จักอ่ะแต่คุณเอาช่องรองมาเราตามกลับไม่ถูกแล้วบางคนก็แบบทำไม่เป็นอ่ะเนาะอย่างพี่กันพี่กันยังทำนะพัดสอนลีพอเข้าไปอ่ะเราไม่มีผู้ติดตามใช่ไหมไม่มีไม่มีวิดีโอเขาก็รู้แล้วว่านี่มันไม่ใช่ช่องช่องจริงเราแล้วเราข้างล่างเราเราจะเราก็จะเขียนว่าอันนี้ช่องหลักนะอันนี้ช่องรองนะอันนี้ช่องดันเพื่อนนะอย่างเงี้ยเขาก็เห็นไงเขาก็จะไปจิ้มช่องหลักแล้วเขาก็จะไปดูคลิปเราไงแต่บางคนเขาไม่มีไงเออพี่กันก็ตามกลับไม่ถูกนะ ก็เลยอยากจะให้เอ่อออกมาแนะนำนะว่าสำหรับน้องๆใหม่ๆที่แบบว่าเออยังยังเพิ่งใหม่อ่ะยังเล่นไม่เป็นนะ พยายามเอาช่องจริงไปดูคลิปเขานะคะ ดูคลิปไม่เป็นไรนะดูคลิปไม่เป็นไรดูได้นะคะแต่อย่าเอาช่องจริงเราอะไปแว้นมากนะคะ ยิ่งถ้าเกิดเราขึ้นไลฟ์อะอย่าเอาช่องเราไปแว้นนะช่องจริงเราน่ะอย่าเอาไปแว้นนะไม่ได้นะคะไม่ จะโดนนะอาจจะโดนทำโทษนะแต่ว่าพี่กันไม่รู้ว่าโดนทำโทษเรื่องอะไรนะอีกสามนาทีนะคะก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคนขอบพระคุณมากๆค่ะ อืม อย่างถ้าเกิดแบบว่าของออนแอนน่ะก็หลายอย่างนะออนแอนคือแบบว่าออนแอนจะยังไม่ไม่รู้เรื่อง กฎชุมชนหรือนโยบายเนื้อหานะถ้าอะไรที่มันแบบส่อความรุนแรง ก็ไม่ต้องทำนะคะน้องนะพี่อย่าเป็นห่วงน้องมากนะเออเวลาที่มันรุนแรงถ้าเกิดเราจะเอาแบบข่าวอะไรมาเล่าเนี่ยก็เอาข่าวที่มันแบบบันเทิงอย่างนี้ก็ได้ค่ะอย่าเอาข่าวที่มันแบบว่าน่ากลัวสยดสยองหรือแบบว่ามันโหดเหี้ยมอะไรอย่างเงี้ย ฆาตกรรมรุนแรงอะไรเงี้ยก็ก็อย่าเอามานะคะบางทีมันถ้าบ้านฟ้านี่ไม่ได้เลยนะนะไม่ได้เลยนะถือว่ามันเป็นความรุนแรงขนาดอันนี้พูดถึงบ้านฟ้านะไม่เกี่ยวกับ YouTube นะคะ ปลาขังอยู่ในกระถางนะคะยังไม่ได้เลยยังผิดกฎนโยบายเนื้อหาผิดกฎชุมชนเขาเลยนะเพราะว่าถือว่าคุณทรมานสัตว์ไง นะปลาต้องอยู่ในน้ำอย่างเงี้ยค่ะถ้าคุณเอาเขามาที่ไม่ได้อยู่ในที่ในทางเขาเขาไม่ให้นะถือว่าผิดนโยบาย ผิดกฎชุมชนผิดนโยบายเนื้อหานะคะแต่ว่า บ้าน YouTube พี่กันไม่แน่ใจนะเพราะฉะนั้นอะไรที่หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงยิ่งพวกลอตโต้อะไรพวกเนี้ยถ้าเราหลีกเลี่ยงได้เราก็อย่าไปพูดนะ เออมาบอกมาคุยเรื่อง หอวยอย่างเงี้ยนะเราอย่าไปพูดนะคะเราอย่าไปพูดนะอย่างลอตโต้อย่างเงี้ยนะถ้าเราอย่างเงี้ยเราเพราะบางคนหลายๆคนก็ไม่เห็นเขาคุยนะเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยเป็นห่วงนะก็อย่าอย่ามาพูดแล้วกันพูดเรื่องตัวเลขก็ได้ค่ะตัวเลขวันนี้ใครใครวินมั่งใครแบบว่าโชคดีเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยพูดได้แต่ว่าอย่าไปพูด อันเนี้ยตรงๆนะเดี๋ยวเขาจะคิดว่าเรามาแบบว่า เป็นยังไงอะ มั่วเขาเรียกว่าอะไรมั่วสุมใช่ไหมเอออะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่กันก็กลัวนะพี่กันก็ไม่ค่อยกล้านะไม่ค่อยกล้าพูดนะคะ พี่เล่คิดว่าจะไม่ทักสวัสดีค่ะพี่เล่ขอบพระคุณมากๆเลยนะมาเป็นกำลังใจพี่เล่น้องผ่านแล้วเย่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 นะคะผ่านตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะพี่เล่ผ่านแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวรอขอเคลียร์หลังบ้านก่อนนะ ยังจะยังไม่ยื่นละสร้างรายได้นะรอสักเอ่อนั่นแหละเกือบห้าวันนั่นแหละกันถึงจะยื่นนะเพราะว่าขอไปเคลียร์อีอีช็อตก่อนนะ เพราะว่าไปทำ green screen ไปเอาคลิปคนอื่นมาไงก็เลยจะไปลบให้มันหมดนะคะ นะลบให้หมดเลยแอบพอเห็นว่าค่อยอยู่ใช่ปะ อ๋อพี่เล่เพิ่งลงไลฟ์เอาเมื่อเช้าพี่เล่ก็ไลฟ์ไปแล้วเนี่ยเอาแม่น้ำป่าสักกับการไปดูย้อนหลังให้แล้วนะ อืมเข้าไม่ทันนะคะพี่เมื่อเช้าตื่นสายนะ ตื่นตั้งแปดโมงกว่านะ ถ้าแปดโมงนี่ก็น่าจะประมาณ สิบโมงสิบเอ็ดโมงเมืองไทยเนาะ ทำไมจินไม่เห็นไลฟ์ของพี่เล่คะอ๋อ คุณถาปณีก็บอกคุณเล่สวัสดีค่ะนะคะเดี๋ยวคุณถาปณีเดี๋ยวจะไปช่วยดูคลิปให้นะคะเดี๋ยวจะไปช่วยคลิปดูคลิปให้ค่ะ แต่วันหนึ่งอาจจะได้แค่วันละคลิปนะอาจจะคลิปละที่ไลฟ์นะคะอาจจะหนึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ย ถ้าดูเยอะไม่ได้นะคะเพราะว่ามันจะเป็นการดูที่ผิดธรรมชาตินะคะเดี๋ยวเราแทนที่เราจะได้คะแนนเราจะถูกหักคะแนนนะคะ เช็คอ๋อเช็คตรวจสอบดีนะครับโอเคค่ะเดี๋ยวกันจะเช็คแล้วก็การจะลบทิ้งให้หมดเลยยินดีกับพี่กันด้วยเนอะจ้า สบายละสบายละใช่ใช่ตอนนี้สบายก็จะไปช่วยนะคะจะไปช่วยดันคนอื่น นะ ไลฟ์ก็จะไลฟ์แบบว่าเก็บเอ่อวันละแค่ เอ่อ เรียกอะไร